F สามสิบห้า จ่อลงจอดกองทัพอากาศ บิ๊กทัพฟ้า Top Gun ไทย ลุ้นกรรมาธิการงบให้ขึ้นบินหรือสอยร่วง ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ลงมติรับหลักการวาระแรก ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว เมื่อช่วงดึกสงัด คือวันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา สิ่งที่ต้องติดตามต่อจากนี้ในการพิจารณางบวงเงินร่วม สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท ในชั้นกรรมาธิการและการพิจารณาในวาระสองของที่ประชุมสภา ที่พิจารณาเรียงรายมาตรา ก็คือต้องดูว่างบของหน่วยงานรัฐที่เสนอไว้ในร่างพรบงบที่ผ่านวาระแรกมา งบบางหน่วยงานจะผ่านฉลุยไม่ถูกปรับลดแม้แต่บาทเดียว หรือจะถูกปรับลดลงไปจำนวนมาก หรือว่าบางโครงการจะถูกตัดออก หรือให้เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาเสนอในปีหน้า ด้วยเหตุผลว่าไม่มีความจำเป็นขาดรายละเอียดโครงการที่ชัดเจน โดยงบหน่วยงานที่ถูกคาดหมายว่าจะมีการอภิปรายเสนอความเห็นกันอย่างหนักจากกรรมาธิการ รวมไปถึงสสที่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการ แต่ได้ยื่นขอสงวนคำแปรยติ เพื่อขอปรับลดงบประมาณ หนึ่งในนั้นคงไม่พ้น งบกระทรวงกลาโหม ในวงเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งพบว่าสสฝ่ายค้านได้อภิปรายกันอย่างหนัก โดยเฉพาะงบจัดซื้ออาวุธ เช่นกองทัพเรือ กับงบจัดซื้ออากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่ง สี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาทเป็นต้น แต่ปีนี้งบจัดซื้ออาวุธที่กรรมาธิการคงหารือมากเป็นพิเศษ คงจะเปลี่ยนจากกองทัพเรือไปอยู่ที่กองทัพอากาศ กับงบโครงการเครื่องบินขับไล่ F สามสิบห้า ในวงเงิน เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ที่มีสสฝ่ายค้าน อภิปรายคัดค้านไปก่อนแล้วในการประชุมสภาที่ผ่านมา โดยท่าทีจากฝ่ายกระทรวงกลาโหมชัดเจนแล้วว่า เอาแน่กับโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ล็อตใหม่ของกองทัพอากาศ ในยุคที่มีพลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมี เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่ต้องการเดินหน้าให้ทัพฟ้ามีเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่มาเสริมเขี้ยวเล็บ เพื่อทำให้กองทัพอากาศไทยขึ้นเป็นกองทัพชั้นนำในภูมิภาค หรือ One of the best Air Force in Asia ให้ได้ เห็นได้จากการลุกขึ้นชี้แจงของบิ๊กช้าง พลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยกลาโหม ที่ชี้แจงเรื่องนี้ในห้องประชุมสภาสองรอบ โดยบิ๊กช้างระบุว่าการจัดหาเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ทางกระทรวงกลาโหม มีความจำเป็นที่จะจัดหาเข้ามา เพราะมีภารกิจสำคัญในการป้องกันประเทศ เพราะเครื่องบินที่มีขีดความสามารถบางเครื่องใช้งานมาเป็นเวลานานถึง สี่สิบเอ็ด ปี จึงจำเป็นต้องทยอยปลดประจำการ ซึ่งหากไม่จัดหาทดแทน จะมีเครื่องบินสกัดกั้นการโจมตีไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจ และอาจเป็นความเสี่ยงในเรื่องการป้องกันประเทศ โดยการจัดซื้อจะใช้งบขั้นต้น เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาทที่อยู่ในงบปี หกสิบหก แต่ทว่าฝ่ายค้านอภิปรายตั้งข้อสังเกตว่า งบจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า มีราคาแพง และมีค่าใช้จ่ายในการบินสูง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก ถึง หก เท่าตัว จึงเป็นการจัดซื้อที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ เพราะไม่รู้ว่าจะไปรบกับใครในสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้ในปัจจุบันเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูง ถูกยกให้เป็นเครื่องบินล่องหน เพราะสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ได้ ซึ่งผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาติน บริษัทที่ผลิตยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศรายใหญ่ระดับโลก สัญชาติอเมริกัน โดยการขายให้กับประเทศใด จะต้องให้รัฐบาลและรัฐสภาของสหรัฐเห็นชอบด้วย ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้ เพราะมีการนำเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาพิจารณาด้วย เช่นบางประเทศก็เคยขอซื้อ แต่สหรัฐเซโน เพราะเหตุผลว่ามีความใกล้ชิดกับมหาอำนาจฝ่ายตรงข้ามสหรัฐอย่างรัสเซีย ในขณะที่ไทยแม้จะมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน แต่สหรัฐก็คงไม่นำประเด็นนี้มาปฏิเสธดีลดังกล่าว หากกองทัพอากาศไทยจะซื้อจริง เพราะความสัมพันธ์ระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมสหรัฐถือว่าแน่นแฟ้นในระดับหนึ่ง แต่ดีลซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ดังกล่าวของทัพฟ้าจะสำเร็จหรือไม่ ด่านแรกต้องให้ผ่านกรรมาธิการงบของสภา และผ่านวาระสองในสภาให้ได้ก่อน เพราะแม้งบตั้งต้นโครงการจะมีแค่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท แต่หากฝ่าด่านนี้ไม่ได้ เป้าหมายการจัดซื้อก็อาจถูกกรรมาธิการงบสอยร่วงกลางสภา ท่ามกลางการลุ้นอย่างหนักของลูกทัพฟ้าที่คงอยากเห็นทออมีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง ในช่วงที่กระแสหนัง Top Gun Maverick ที่นำแสดงโดยทอมครูซกำลังครองใจหมู่นักบินไทยในเวลานี้